ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนกลับมากันกับจักรวาลของ MAXEDY นะครับ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย พี่เท่เขาเป็นเด็กมีปัญหานะครับ มาดูกันว่าตอนนี้พี่เท่แกจะสร้างปัญหาหรือว่าไปห้าวอะไรอีกเฮ้ยป๋าเริ่มเป็นห่วงพี่เท่แล้วจริงๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ จักรวาล MAXEDY หลังจาก Reaction เสร็จแล้วช่วงท้ายมีการพากย์เสียงของป๋าเองด้วยนะ อย่าลืมไปรับชมการพากย์เสียงด้วยถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าเสียเวลา ไปดูกันเลย โอ้โห นี่มันมืดมนยิ่งกว่าอนาคตของป๋าเองซะอีก
This room is empty as well.
พี่หมาห้าวอะไรในนี้ Skibidi โครงกระดูกเอ้ย นี่มันเหมือนในโรงงาน Skibidi Toilet เลยอะ แล้วพี่มาคนเดียวนี่พี่ต้องการ เหมือนเขาต้องการจะพิสูจน์ให้ฝั่ง Alliance เห็นว่าเขาเนี่ย คู่ควรแก่การเป็นผู้นำนะ
What the hell?
What the hell? What the hell is that? คืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้นี่มันเป็นภาษา Skibidi นี่ ซึ่ง ตรงนี้เป็นแผนที่โลกนะครับ เหมือนกับว่าวางแผนที่จะยึดครองโลกอะไรสักอย่าง ประเทศไทยยังไม่โดนนะ ประเทศไทยยังรอดนะ ถึงว่าเรายังอยู่กันสงบสุขนะ ส่วนรูปนี้ป๋าคิดว่าเป็นรูปที่ Secret Agent จับมือกับเหล่านักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ไม่รู้นะ ไปดูต่อ อุ้ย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 เอาเข้าไป ไอ้ปรสิตโอ้ ยิงแม่นจริงๆ พี่เท่แล้วอยากจะเฟี้ยว ยิงแค่นี้ไม่โดนเอายิงโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรเลย เอาวิ่งไป ไอ้มิวแทน เอาละอู้ อู้เอา ว้าว ไม่สะกิด ไม่สะกิดโอเคสะกิดอยู่ พี่เท่ ชิบแปงแล้วไงทุกคน ใครมาช่วยแสงอย่างนี้เผาทีวี อุ้ยอุ้ยเตะพี่เท่เป็นขยะเลย โอ้ตายตาย พี่เท่เนี่ยให้คนอื่นช่วยตลอดเลยนะพี่เท่จักรวาลนี้หรือว่าจักรวาลไหนก็แล้วแต่ สะท้อนพลังได้ด้วย ลักทีวีแมนอุ้ย มันจะสู้ลักทีวีเอามันเก่งว่ะ มันเก่งไว้มิวแทนจักรวาลนี้ เอาละแกไม่มีแว่นตาแล้ว <laughs> เอาเลยวุบ
Return to your makers or be destroyed.
มันพูดได้ไงทุกคน มิวเท่พูดได้
I'm sorry. I just wanted to kill. Please, Polycephaly, just teleport me back.
อ่า <laughs> ต้องมาตามเขาเรียกว่าอะไร ตามล้างตามเช็ดเขาตลอดเลยพี่เท่ดีนะมาทันไม่งั้นตุยไปรับชมภาคของป๋ากัน
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอน แกนี่เป็นอะไรเวทรอดหรอกวันนี้จะมีผีหลอกวิญญาณหลอน
พอดีพี่ไม่กลัวผีไปก่อนละนะ อะไรวะเนี่ย นี่มันภาษาของพวก Skibidi Toilet นี่มันจะบ้าอะไรเสียงอะไรวะเสียงอะไรนะใครนั่นน่ะฮะ โอ้ยอู้อู้ อะไรวะเนี่ย ไอ้เจ้าปรสิตตายซะตายซะเฮ้ย อย่าหนีไปไหนนะเว้ย ฉันจะยิงแกให้พรุนไปเลย อย่าหนีนะ เฮ้ย เฮ้ยแกจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนฮะแกหนีไม่รอดหรอกคนหัวส้วม โอ้ชิบเป๋งแล้วไง
ตายซะไอ้พวกเอเลี่ยน
เจ้า เฮ้ย ยา โอ้โอ้ นี่นะ อึ๊บ โอ้ไม่นะอ้า โอ้ย ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว เจ้าพวกอเลียนส์เจ้าอะไรนะ
ถ้าแกเก่งจริงทำไมไม่สู้กับคนที่ตัวเท่าๆกันล่ะ ไอ้กากเอ้ย
ได้สิถ้าต้องการแบบนั้นเดี๋ยวจัดให้
เตรียมตัวตายได้
แกล้งตายแป๊บ
ไอเด็กเปรตนี่ เอ็งโดนเตะปูดแน่
กลับไปหาคนที่สร้างแกซะไม่งั้นแกตาย
ใครเป็นคนอนุญาตให้แกพูดว่า น่าจะฟังสิ่งที่แม่เตือนใช่ไหมไอเด็กน้อย
ฉันขอโทษ
แกทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยพี่เท่ทำทำไม
คือฉันแค่ต้องการที่จะฆ่า
ฆ่าตัวตายนะสิไม่ว่าดูสภาพตัวแกเองสิเป็นหนี้ชีวิตฉัน2 รอบแล้วนะ
ได้โปรดเถอะโพลีเซฟลี่ช่วย teleport ฉันกลับไปที
เฮ้ยนี่ตูต้องมาทำหน้าที่ทีวีวูแมนเหรอ จบลงแล้วนะครับสำหรับการ reaction แล้วก็การพากย์ Skibidi Saga ตอนที่ 5 ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ